ประดับนะคะเนาะหนทางที่ คนเขาจะมาเดินออกกำลังกายนะคะดอกเข็มนะคะมาฝากเพื่อนๆกัน เป็นทางยาวเลยนะคะ เขาจะปลูกกันนะคะ นะคะนะสวยงามมากๆเลยให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ประดับนะคะเนาะหนทางที่ คนเขาจะมาเดินออกกำลังกายนะคะข้างทาง สวยงามมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นี่ นะคะเห็นไหมคะยังไม่ได้ดู เขาจะปลูกสองข้างทางเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้มิตรจะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปหาที่หลบฝนก่อนนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ทางนี้นะคะ เช้าๆตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะคะอาจจะเดินออกกำลังกายกันนะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะ ดูบรร ดอกเข็มสวยงามมากๆทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอดอกเข็มนะคะมาฝากเพื่อนๆกัน เป็นทางยาวเลยนะคะ เขาจะปลูกกันนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลยสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเมย์จะเอาไอ้ ดอกเข็มนะคะเนาะดอกเข็มมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกเข็มนะคะข้างทาง สวยงามมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นี่ ดอกเข็มนะคะออกดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ดูให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะดอกเข็มสวยมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้นี่ดอก สวยงามมากๆเลยนะคะดอกเข็ม ฝนตกแล้วเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆได้ดูดอกเข็มนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ก็ปลูกเป็นทางยาวเลยนะคะ เข็ม ค่ะเดี๋ยวนี้มิตรจะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปหาที่หลบฝนก่อนนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดูท้องทุ่งนาก็นะคะเห็นไหมธรรมชาติมากๆเลยนะคะบ้านเรานะคะ นะคะดอกเข็มสวยงามค่ะสวยงามสวยงามไปหมดเลยนะคะเห็นไหมคะ ทางนี้นะคะ เช้าเช้าตอนเช้าเช้ากับตอนเย็นๆนะคะ จะเดินออกกำลังกายกันนะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะ ดูมัน เขาก็กำลังสวยนะคะเนาะสวยงาม ดอกเข็มนะคะมาฝากเพื่อนๆกัน เป็นทางยาวเลยนะคะ เขาจะปลูกกันนะคะ นะคะนะสวยงามมากๆเลยนะทางนี้นะคะ เช้าเช้าตอนเช้าเช้ากับตอนเย็นๆนะคะ จะเดินออกกำลังกายกันนะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะ ดูมันสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะไม่จะเอาไอ้ ดอกเข็มนะคะเนาะดอกเข็มมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกเข็มนะคะดูท้องทุ่งนาก็นะคะเห็นไหมธรรมชาติมากๆเลยนะคะบ้านเรานะคะ นะคะดอกเข็มสวยงามค่ะสวยงาม ดอกเข็มนะคะมาฝากเพื่อนๆกัน เป็นทางยาวเลยนะคะ เขาจะปลูกกันนะคะ นะคะนะสวยงามมากๆเลยสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะไม่จะเอาไอ้ ดอกเข็มนะคะเนาะดอกเข็มมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกเข็มนะคะดอกเข็มนะคะออกดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว ดูให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะดอกเข็มสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนิมิตจะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปหาที่หลบฝนก่อนนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังจะลงแล้วนะคะ นิมิตเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เห็นไหมคะสุดสายตาเลยนะคะดอกเข็มนะคะเนาะเขาจะปลูกไว้นะคะ เป็นแถวยาวเลยนะคะสองนะคะเห็นไหมคะนิมิตให้ดู เขาจะปลูกสองข้างทางเลยนะคะแต่ข้างสวยงามไปหมดเลยนะคะเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นี่ดอก สวยงามมากๆเลยนะคะดอกเข็ม ฝนตกแล้วเพื่อนๆทางนี้นะคะ เช้าเช้าตอนเช้าเช้ากับตอนเย็นๆนะคะ จะเดินออกกำลังกายกันนะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะ ดูมันสวยงามไปหมดเลยนะคะเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นี่ดอก สวยงามมากๆเลยนะคะดอกเข็ม ฝนตกแล้วเพื่อนๆบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังจะลงแล้วนะคะ นิมิตเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เห็นไหมคะสุดสายตาเลยนะคะดอกเข็มนะคะเนาะ บานสวยงามค่ะดอกเข็มบาน สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้าวก็สวยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามไปหมดเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่จะบานเยอะนะคะข้างนู้น ก็บานเหมือนกันแต่ว่า ร่วงนะคะเนาะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่นะคะเห็นไหมคะยังไม่ได้ดู เขาจะปลูกสองข้างทางเลยนะคะแต่ข้าง ดูท้องทุ่งนาก็นะคะเห็นไหมธรรมชาติมากๆเลยนะคะบ้านเรานะคะ นะคะดอกเข็มสวยงามค่ะสวยงามดอกเข็มนะคะมาฝากเพื่อนๆกัน เป็นทางยาวเลยนะคะ เขาจะปลูกกันนะคะ นะคะนะสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวนี้มิตรจะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปหาที่หลบฝนก่อนนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะมิตรจะเอาไอ้ ดอกเข็มนะคะเนาะดอกเข็มมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกเข็มนะคะ เขาก็กำลังสวยนะคะเนาะสวยงาม เขาก็กำลังสวยนะคะเนาะสวยงาม ให้เพื่อนๆได้ดู ดอกเข็มนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ก็ปลูกเป็นทางยาวเลยนะคะ สวยงามไปหมดเลยนะคะเห็นไหมคะ ดูท้องทุ่งนาก็นะคะเห็นไหมธรรมชาติมากๆเลยนะคะบ้านเรานะคะ นะคะดอกเข็มสวยงามค่ะสวยงามเขาจะปลูกไว้นะคะ เป็นแถวยาวเลยนะคะสองนี่จะบานเยอะนะคะข้างนู้น ก็บานเหมือนกันแต่ว่า ร่วงนะคะเนาะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่กล้าทางนี้นะคะ เช้าๆตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะคะอาจจะเดินออกกำลังกายกันนะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะ ดูบนข้างทาง สวยงามมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นี่ บานสวยงามค่ะดอกเข็มบาน สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้าวก็สวยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะเห็นไหมคะยังไม่ได้ดู เขาจะปลูกสองข้างทางเลยนะคะแต่ข้าง ดอกเข็มนะคะมาฝากเพื่อนๆกัน เป็นทางยาวเลยนะคะ เขาจะปลูกกันนะคะ นะคะนะสวยงามมากๆเลย เนี่ยยาวยาวไปเลยนะคะเขาจะปลูกนะคะเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกเข็มนะคะ บรรยากาศก็ เขาจะปลูกไว้นะคะ เป็นแถวยาวเลยนะคะสอง ฝั่งนี้นี่ดอก สวยงามมากๆเลยนะคะดอกเข็ม ฝนตกแล้วเพื่อนๆ